ราศีตุล ดวงวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ดวงขึ้นแรง โชคลาภเด่นมาก ดวงเดือนสิงหาคมของชาวราศีตุล ต้องบอกเลยว่า ดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้น ภายในเดือนสิงหาคมนี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นอะไรหลายๆอย่าง ที่ชาวราศีตุลอาจจะคาดไม่ถึง ซึ่งต่อจากนี้ไป ชาวราศีตุลจะพบเจอแทบจะทุกอย่างที่อยู่รายล้อมรอบตัวของชาวราศีตุลนั้น มีอิทธิพลกับการใช้ชีวิตของชาวราศีตุลอย่างมาก ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป ก็ขอบอกเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังจะเข้ามานั้น เปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างของชาวราศีตุลได้ทั้งหมด ซึ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี แต่ก็อาจจะมีการสูญเสีย หรือมีบางอย่างที่สูญหายออกไปจากชีวิตบ้าง แต่สิ่งที่จะได้กลับมานั้น จะดีกว่า หรืออาจจะมีค่ามากกว่าในสิ่งที่สูญเสียไปได้เช่นกัน หลังจากที่ได้ตรวจดูดวงชะตาของทั้ง สิบสอง ราศีภายในเดือนสิงหาคมแล้ว ดวงชะตาของชาวราศีตุล ถือว่ามีดวงชะตาที่น่าสนใจและน่าติดตามอย่างมาก ต่อจากนี้ไป อะไรจะมาขวางจะมาเป็นอุปสรรค ทุกอย่างจะแพ้ภัยตัวเอง จะทำอะไรชาวราศีตุล หรือจะสร้างความอึดอัดความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับชาวราศีตุลไม่ได้เลย เรียกได้ว่าชาวราศีตุลก้าวขาออกจากบ้าน ทิศทั้งสี่ทิศนั้น ถือว่าเป็นมงคล กับชาวราศีตุลอย่างมาก ความดีบุญกุศลที่ชาวราศีตุลเคยทำเคยสร้างมาในครั้งอดีตนั้น ทุกอย่างจะกลับมาเป็นความมงคล กลับมาทำให้ชีวิตกลับมาพบกับแสงสว่าง เรียกได้ว่าความเป็นมงคล จังหวะชีวิตและช่วงเวลาดีๆ มาพบมาบรรจบมาเจอกันพอดีในช่วงเวลาเดียวกัน เลยทำให้ดวงชะตาโดยรวมของชาวราศีตุลนั้น ทั้งโดดเด่น ทั้งแข็งแรง เรียกได้ว่าชาวราศีตุล คิดเงินได้ทอง คิดทองได้เงินอย่างแน่นอน สำหรับการงานในเดือนสิงหาคมของชาวราศีตุลนั้น ชาวราศีตุลงานในช่วงกลางเดือนต่อจากนี้ไป ค่อนข้างที่จะมีเส้นทางการงานที่สะดวกสบาย อุปสรรคหรือปัญหาต่างๆที่เคยเกิดขึ้นมานั้น ค่อนข้างที่จะเบาบาง ค่อนข้างที่จะซาหรือจางหายไปอย่างมาก เจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในรูปแบบเพื่อนร่วมงาน หัวหน้า หรือจะเป็นการติดต่อประสานงานกับคนรอบข้าง ก็จะไม่มีอุปสรรคเกิดขึ้น ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ชาวราศีตุลในช่วงนี้ ชาวราศีตุลมีโอกาสจะพบเจองานบางอย่าง ที่อยู่ในกระแสสังคม เป็นงานบางอย่างที่คนหลายคนหลายกลุ่ม ตอนนี้ให้ความสนใจอย่างมาก ชาวราศีตุลมีโอกาสได้ลงมือทำ และมีโอกาสได้สัมผัสในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน แต่สิ่งที่ชาวราศีตุลจะต้องระวังในด้านการงานของชาวราศีตุลก็คือ ระวังความคิด ระวังไอเดียต่างๆ งานทุกอย่างที่จะนำไปเสนอ งานทุกอย่างที่จะต้องเป็นงานเซอร์ไพรส์ หากจำเป็นต้องเก็บเป็นความลับ ระวังข้อมูลทุกอย่างจะรั่ว ระวังจะถูกก๊อปปี้งานได้เช่นกัน การเงินในช่วงกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป สำหรับการเงินในช่วงนี้ของชาวราศีตุลนั้น จัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างมาก การเงินจะมีความมั่นคงต่างจากเมื่อก่อนอย่างมาก เงินในครั้งอดีตที่ชาวราศีตุลเคยช่วยเหลือใคร หรือเคยให้ใครหยิบยืมในครั้งอดีตนั้น ในช่วงต่อจากนี้ถัดจากนี้ไป ชาวราศีตุลมีโอกาสสูงที่จะได้เงินเหล่านั้นคืนกลับมา ชาวราศีตุลจะมีโอกาสได้สัมผัสกับเงินก้อนเงินปึก จากสิ่งที่อยู่รอบๆตัวได้เช่นกัน ชาวราศีตุลมีเกณฑ์ได้ขายสิ่งของชิ้นใหญ่บางอย่าง ที่จะสามารถได้เงินนำเงินมาให้ชาวราศีตุลสามารถนำไปปิดหนี้ไปใช้สินที่มีอยู่ได้อย่างสบาย ดวงของชาวราศีตุลต่อจากนี้ มีโอกาสได้ครอบครองสิ่งของชิ้นใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถ หรือสิ่งของที่มีมูลค่า ซึ่งต่อจากนี้ ชาวราศีตุลมีโอกาสสูงที่จะได้มาครอบครองอย่างแน่นอน ด้านสุขภาพของชาวราศีตุลในช่วงกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป ในช่วงเดือนนี้ ชาวราศีตุลอาจจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับดวงชะตาอย่างมากมาย แต่ก็จะมีอยู่สิ่งหนึ่งที่อาจจะไม่ได้ดีตามไปด้วยก็คือด้านสุขภาพ ชาวราศีตุลอาจจะมีเกณฑ์ล้มป่วยในช่วงกลางเดือนนี้เป็นต้นไป ระวังโรคระบาดที่เกิดตามช่วงฤดูกาล หรือระวังโรคระบาดตามสัตว์ที่เป็นพาหนะนำโรค อาจจะทำให้ชาวราศีตุลถึงกับล้มหมอนนอนเสือได้ ชาวราศีตุลอาจจะมีโรคที่เกี่ยวกับลำไส้ หรืออาจจะเป็นโรคท้องเสียแถมมาด้วยในช่วงกลางเดือนถึงสิ้นเดือนนี้ ขอให้ชาวราศีตุลดูแลสุขภาพให้ดี ด้านโชคลาภในกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป ในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปนี้ ชาวราศีตุลค่อนข้างมีดวงด้านโชคลาภที่ดูน่าสนใจอย่างมาก มีดวงด้านโชคลาภเด่นชัดขึ้นมา ชาวราศีตุลมีโอกาสได้โชคจากการเสี่ยงดวงต่างๆ ดวงโดยรวมของชาวราศีตุลในช่วงนี้ อยู่ในช่วงเวลาที่เรียกว่าดวงขึ้น หากชาวราศีตุลอยู่ในบ้านก็จะได้พบเจอโชคลาภจากลูกหลานญาติมิตร จะบอกใบ้จะกระซิบจะชี้นำให้เห็นโชคลาภ หากชาวราศีตุลเดินทางออกจากบ้าน เดินทางไปสถานที่ต่างๆ ไปท่องเที่ยวไปทำงาน ชาวราศีตุลก็มีโอกาสได้พบเจอลาภลอย สิ่งนั้นสิ่งนี้ที่อยู่รอบตัวจะนำพาโชคลาภให้ชาวราศีตุลได้เช่นกัน การทำนายทายทักดวงชะตาของชาวราศีตุลในช่วงกลางเดือนสิงหาคม ก็ได้จบลงแล้ว การที่ดวงชะตาหรือชีวิตของเราจะดีหรือไม่ดีนั้น ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเราเป็นคนกำหนด ไม่มีใครมากำหนดดวงชะตาของเราได้นอกจากตัวเราเอง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ หากฟังคลิปนี้แล้วคลิปนี้มีประโยชน์ สามารถนำไปปรับใช้เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันได้ ก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตาม กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องคืนวันโกน เราจะนำเสนอสิ่งที่เป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ